อิงฟ้าอวดแฟชั่นชุดว่ายน้ำในวันหยุดพักผ่อน อิงฟ้าวราหะ สาวสวยสุดแซ่บที่มากไปด้วยความสามารถ มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ อิงฟ้าเป็นทั้งนักร้อง หมอทำขวัญนาค และนางงามชาวไทย อิงฟ้าเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ชนะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ซึ่งเธอเป็นผู้ชนะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่ 10 นับตั้งแต่ที่มีการจัดการประกวดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2556 ซึ่งตั้งแต่ที่อิงฟ้ารับมงมานั้น เธอก็เดินสายรับงานอย่างรัวๆเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยค่ะว่าปังไม่ไหว เพราะว่ามีแบรนด์สินค้ามากมาย ที่พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อจ้างอิงฟ้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ และให้รีวิวสินค้า แต่ว่าล่าสุด เธอก็ขอพักงานเพื่อใช้เวลาพักผ่อน โดยครั้งนี้เธอก็ได้เลือกที่จะไปเที่ยวทะเล และแน่นอนค่ะว่าไปเที่ยวทะเลทั้งที เธอก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำติดไม้ติดมือไปด้วย ซึ่งอิงฟ้าก็มาในลุคของสาวสุดแซ่บที่มาในชุดบิกินี่สีเหลืองสดใส งานนี้บอกเลยค่ะว่าร้อนแรงไม่ไหว เพราะว่ารูปร่างของอิงฟ้าคือเป๊ะมากๆ โดยอิงฟ้าได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า relax time ที่แปลว่าเวลาพักผ่อน โอ้ยเป็นการพักผ่อนที่แซ่บมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่จุดไหนก่อนเลย หน้าท้องแบนราบ อกเป็นอกเอวเป็นเอว แถมยังมีการยกกล้องขึ้นมาถ่ายอีกด้วย ทำให้ยิ่งดูมีเสน่ห์มากๆ ยอมใจเลยค่ะ นี่ขนาดทำงานหนักนะ รูปร่างยังเป๊ะอยู่เลย งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความแซ่บของอิงฟ้ากันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์กันรัวๆเลย